เป่งไงคพี mm. um. s <S um. hmm. oh ่น้องไอ้มือนี่ยมีงานมีงานงานฉลองหน้าแล้วเออแล้วหน้าเป็ดใต้ช่องโตเล่บอลเล่อยู่ชิสุอันนี้เป็นมือสังหารเนาะเบิ่งเอาไปเล่นกับน้องน้องใคลูกใครแต่แล้วก็แล้วพกมือยุ่มพกมือหยุ่ม๋ยวอกอ เจ้าปู้ขึ้นใหม่มือช่างหัอันนี้ก็ูเบาขึ้นหมู่้า้เวงสั้นวงสั้นาหน่อยขึ้นใหม้บนอยู่บนกินตรงหาตรห

ไรต่ต,รตัวนึงสร้างเห็งจิงสูตรสร้างปันหสินเน,นี่ยูเห <c oughs> ็นสร้างสร้างใรขันล้นไฟ แล้แล้วเอาสินมันได้แล้วไปซอยไห้ดูอ่ะได้โซวซีมือนี่ฮะนี่เหรอนนะ <laughs> มีช้อนมือช่างหารนมือน,นีสมุนใหญ่ร้อยคันเนี้นี่ยนีดขี่มันใส่ มันเลือยยังบุกกินแต่คนมัน ดูตรงงหาตรงหน้าเลยเออช่าันชันไดครับบอกว่าเป็นบอกนี่ต้นต,<ร>ต,ต้นในนอตตัวียณเงยเล็กสิบาท ไปยังหันแล้วไปใช้เลือดตัง้งแล้วมันมันเป็นตาเกียงอันมันอันนี้ติดหาใหม่ออกมาเต้องเอาเกียงมือเนยมันนั้นแล,แล้วเงียวกันเ,เกนียงจนมันโตมันเม่นนัำเืดมาแต่เรไม่ทำผ cái nào cái này phải nó cái gì đi lọ cũng khẳng định phát lọ phát ngang phát chớm. sớm phát sớm sớm nha sớm được bẹt sớm bẹt gì sẽ được xin mới nói đẹp lọ được bắt cần มันส really so oh, oh, oh. go. ิเป so ็นยังไงหน้าตามาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วถาดได้สีได้สีถาดส้วบ้วบอี่ยโอยหย เาเบิดอแล้วไปเห,ปห็ดรู้เห็ดบขาพูดอะาบอกกินอ,อ,กอินม่มส,นะสองตัวได้สี่ได้สี่ถาดได้สี่ถาดสี่วยสีจานใหญสีจานใหญ่ <c oughs> ตีเลือดตีเลือดเศร้าใชก็นำต้มเนาะวานี้ก็เจีกิ๊แซ่บเศ้าปเลาหน้ากตดาดชมาทัิโลกเนาะกรอะไรจังาดนะ ล,ลือแล้วพี่น้องใส่เลือแล้วเอาอันตัดินใส่กอนือใสวดินใส่กอนัน,อน,น่้แคสน้ผสมนอนเลือดจักบวงน้ำตุมจักบวงใส่กันเนาะ ก้อยก้อยบวกกามแล้วข่อยบวกกามแล้วใส่นะเนี่ยเลือดช่องบวงต้มจกบวงต้มชีบวงผสมกันเนาะต้มต้มกับเลือดก่อนนั้นแล้วใส่จานกระสีได้หน่อย ໄດ້ຊີທ່ານພີ່ນ້ອງມີກະຕຸກແໃຫຍ່ມີກະຕຸກນ້ອຍໃຊ້ກະຕຸກຮຽບບໍ່ໄດ້ເອີໂຮຍໂຮຍບອກເຖີດมันຊິໄດ້ມັລົດຊາດ ้ยขาห้ยเกือโอ้ยหน่อยพอดนะฮะวู้โอ้ยบตรดี่งมันสีมันนเลย้เลยบุตรดีได้เลบรอยนีด้ดดู้เอนเฮ้ยเฮ้ยบา้อยงเลยเกือบแล้วนะฮะรุ่นไหนเกือบอ่ เบิ้งพี่น้องเกือบยังนะ่ะเกืบขนมถึงคันจะพักแล้วแบบพักเสริมประาไทยเขาเรียกพักยังนะแสลเน่ เขาพากิเลประเทศด้วนี้อแม่เอาหัวอไปเลยผมเตะหันตะแงตะแยง ยองเบิ้งนี่ยับงไยังนี่เริมไป้าสอบไม่บ้ามือเด็กไปแข่งแข้งไว้แ่อหุนใชข้าวหอมสอบไม่ไว้แต่นี่าก็นอนแขงกันนะุดไม่มื่อไหนก็ได้องอาทีแข้งปั๊บเลยธรรมดา่ธรรมดาาแต่เป็ดนี่านเลิศสูตรสูตชาวเต๋บันนาบันโูกระโดนเนี่ยก็ อันนี้อันนี้เป็นเพย์เนี่ยเบ็นดอกเบ็นดอกโอ้ยตักเสริมหน่อยเนาะชิมก่อโอ้เสริมหน่อยฮอดเสริมหน่อยนี่ว่ากินแล้วมันตักเสริมมันรักพี่กับพี่มันกับพี่นี่ไปคลิกเมียนลอยมามางดาวซื้อบางกรสั่งกระนองของหวานเนาะเดี๋ยกแล้ว เดี๋ยวเอาไปดูหาลองซิมือดูมันส่บฮะลองซิมงนะแซ่บจิบบอลองดูนี่เลยลองเลก่อนนี่ลองก่อนลองก่นตัวไหนด้ที่นี่ได้เรื่องมัดควกอันเด้ไงเอ้ยังมายังมาท่นได้เรื่องหรอดยักผ่านก็ผ่านเด้อลองซิมหลายคนเด้อมแต่ว่ามันจะช่างมันยังบวกกับยังบวกกับการสั่งเซคกับพี่ก่อนมาวนีย ปีลาเสปากบวมบวมรสสัติถ้าเราแช่ยุก้อยถ้าแซ่ยโปุเแปแก็นาเอดมันีบอริแล้ตอนนี้เมริกาตะ้างเขาจะเข้าก กินเลยอ่ะจัดบิเลยอย่างนี้ดิอดเท็เอาบ่รนแนาวเอา้า้อยอุ้ยในเอาเลยม่ต้องขัดวว่างเหมือนแฉบมีใส่เลยปีกเป็นหมาไ้เลยในมันใน

đo như nào bình nòng để hì lên nhìn đâu mẹ đeo này đeo tiêm thòng tiêm <laughs> nha มูลูกไปใชพ้พป่น้องคนหนึ่งนางเผาเลยคนหนึ่มาคักอันนี้นะ่นีน่าลองนี่นะ่นนะเส่สุด

na okay. ใ่ป่ะช่ช่ไปวะแ้่ปวดหัวเพื่อนแล้วพ้อเลือดปวดหัวเจ้าแล่วเจ้าเนี่ปวดหัวเลือปวดหัวหายเลย อย่น้องแม่มาวันนี้เบิรแล้วเลอะเลือดปวดเสียบไหลข้าวข้าวข้าวยังข้าวเดียวนี่นะ เบิ้เลยบาทเองได้ได่ได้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 ่ด้่ด้ไะ้ได้ไ้ไิ้ได้ได้ด้ได้รา้ได้ได้ไ้ไดไ้ไ้อม้ได้ไ้ด้ไ้อด้้อด้ได้ได้ไาไ้ิไไ ល្រូវើង្រូវຍັន្រូវើង់ទីក្សាន់ទំលាស់ក្សងដែល្